มาคาเฟ่กันจ้า คาเฟ่นี่อยู่กลางเมืองเลยนะจ๊ะ อยู่ถนนสินประดิษฐ์ค่ะ ของอำเภอกันทรลักษ์ค่ะ เปิดได้ไม่นานจ้า อยู่ติดกับเซเว่นตรงข้ามโรงเรียนอรจันทร์เก่านะจ๊ะ ชื่อว่าร้าน Copper Crown Cafe จ้า เขาเปิดแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยค่ะ ด้านในเขามีที่จอดรถด้วยนะ เปิดเข้ามาโอ้โห บรรยากาศสวยงามจริงๆค่ะ น่าถ่ายรูปทุกจุดค่ะ เขามีขนมเยอะแยะมากมายเลยสายขนมไม่ควรพลาดนะคะ เป็นร้านคาเฟ่ที่สวยงามนำสมัยนะคะ สามารถเช็คอินได้ทุกจุดเลย สวยทุกจุดเลยค่ะ ที่นี่เขามีบริการห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็สามารถจอดรถได้ด้วยนะ ที่จอดรถกว้างมาก
วันนี้อากาศหนาว ใส่เสื้อแขนยาว ซื้อชาเขียวมาหนึ่งแก้วถ่ายรูปวนไปเลยจ้า
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศในร้านนะคะ เป็นที่ถ่ายรูปเหมาะมากที่จะถ่ายรูปเช็คอินนะคะ เป็นคาเฟ่ที่สวยที่สุด ชั้นสองเขาก็มีนะคะ สามารถขึ้นไปนั่งเล่น ชมวิวถ่ายรูปทำงานที่ชั้นสองได้ค่ะ คาเฟ่นั่งได้ทั้งวันเลยค่ะ จนกว่าจะปิด ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะว่าสวยงามแค่ไหน น่าถ่ายรูปทุกจุดจริงๆค่ะ ใครผ่านมาทางนี้ อย่าลืมแวะมานะคะเซเว่นอรจันทร์นะคะ
อยู่ติดกับ
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนอรจันทร์เก่าค่ะ ถนนสินประดิษฐ์ค่ะ มาง่ายไปสะดวกค่ะ ไม่ลึกลับนะคะ คาเฟ่นี้ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตไปถ่ายรูปด้านนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ รอบนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า